โอ้ยป้าพี่น้องเอ้ยใกล้พ้อกันแล้วเด้อยายออกมาเบิ่งอันเขาหน้ามาเอาหน่อไม้ไปแกงว่าซั่น เบิ่ง ปีนี้เพิ่นเพิ่นดำเอาเด้ อ้ายเพิ่นดำเอา สุสุปีเพิ่นสิหว่านเบิ่งงามบ่พี่น้อง พุ่นน่ะ ให้นี่ได้ข้าวแปดสิบถุงแม่นบ่ มันประมาณแปดสิบถุงให้นี่ เพิ่นเอิ้นให้น้องใหญ่ อันนี้ให้ อันนี้ก็แม่น ปีนี้เพิ่นดำเอา อ้ายเพิ่นดำเอาเด้ กำลังงามพี่น้อง งามบ่ คิดฮอดบ้านบ่ผู้ใด คิดฮอดบ้านบ่ <laughs> บรรยากาศพี่น้อง โอ้ยงามหลายเบิ่งงามงาม อ้ายว่าปีนี้เขางามสุดยอดเลยว่าซั่น ใกล้พ้อกันแล้วเด้อพี่น้องใกล้พ้อกันแล้ว เดี๋ยวสิไปเก็บเห็ดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเขางามบ่ โอ้ยงามงาม ยายสิพาขึ้นไปเบิ่งให้นี่ก็งาม นี่ งามงาม งามหลายเบิ่ง เดี๋ยวยายสิพาขึ้นไปเบิ่งให้เทิง กอกล้วยทางพุ่นกับแม่นอันพูนแม่นอัน บักม่วง ป้าบักม่วงอยู่ทางพุ่น อันนี้ให้นี่เพิ่นสิติดน้องเสีย นี่น้อง ปื๊ดงามเนาะพี่น้อง อลังการ อุ้ยอันนี้ดำให้นี่ดำก้อนหมู่พี่น้องนี่ อ้ายอ้ายเพิ่นดำ ยายบ่ได้ดำดอกอ้ายเพิ่นดำ <laughs> อ้ายกับพี่สะใภ้เพิ่นดำ ให้นี่ดำก้อนเพิ่น บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเด้พี่น้อง เพราะว่ายามมันฝนตกน้ำ น้ำโคกไหลลงมาจั่งซี้เพิ่นสิหน้ายายมันสิเป็นปุ๋ยอยู่แล้วนะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่ เห็นบ่เขาเป็นกอแล้ว เออ ให้นี่ดำก้อนหมู่ พุ่นน่ะ ป๊าดได้หลายปีนี้ ปีนี้ได้หลายเขาพี่น้องสุเสียเพิ่นดำเพิ่นว่านเรานะ เห็นบ่ อู้เสียงนก แต่ว่าให้นี่เพิ่น เพิ่นว่านเรา บ่ปานใด ก็บ่เป็นหยังเพีย กินบ่เบิด <laughs> เบิ่งอันนี้ก็ให้ยาวได้เด่น เบิ่ง ให้ยาวให้ยาว โอ้ปีนี้เพิ่นว่าเขางาม แม่นอีหลี สมกับเพิ่นเว้าอยู่ดอกอ้ายว่าโอ้เขาปีนี้เบิ่งบ่ได้ว่าซั่นงามหลายเพิ่นน่ะบ่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยหยัง อืม อันนี้ก็กล้วยป้ากล้วย บอกไปแล้วก็เป็นหน้าย่ายล่ะพี่น้องแต่ว่าให้อ้ายเฮ็ดไว้ท่า ให้อ้ายเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กับพี่สะใภ้ ให้เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยายก็บ่ได้อยู่เบิ่งเนาะ บ่มีผู้ใดเฮ็ดก็เลยให้เพิ่นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้ ซั่นเพิ่นบ่มาเฮ็ดมันก็รกแหมพี่น้อง นี่ ให้เพิ่นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้ท่า ปาดงามเบิ่ง เบิ่งไฮ่นี่ มีไฮ่นี่ขี้ร้ายอยู่แต่ว่ากล้าบ่พอนำเพิ่นในบ้านเรา บ่เป็นหยังมันน่ะ อุ้ยกำลังเป็นกอ กำลังงาม โอ้สุดยอดเลยเนาะพี่น้องปีนี้เบิ่งมื้อนี้วันที่สิบ สิบเท่าไหร่ มื้อนี้วันที่เจ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย วันที่เจ็ดสิงหาเด้พี่น้อง โอ้ยรีวิวให้พี่น้องยายบ่ได้ออกมาหน้าว่ามาเอาหน่อไม้ไปแกงว่าซั่น พวกอ้ายฮักหน่อไม้ มื้อเช้านี้ไปเลี้ยงยาปูวันพุธ มื้ออื่นเช้าก็สิแกงหน่อไม้ใส่บาตรอยู่หน้าบ้าน เตรียมตัวไปเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งนะสะออนเนาะพี่น้องเบิ่ง ปาดงาม พุ่นน่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่
พุ่นเด้
พี่น้องเบิ่งหน่อนี่พี่หน่อนี่อันนี้หน่อไม้หยังเกาะ
ลืมเลี้ยงกันแล้ว
หน่อไม้ลืมแดง นี่ หน่อไม้ โอ้ยปวดเอว สิเข้าไปอั่นเฮ็ด สวนอีกอยู่ ปลูกสองสามต้นมาค่ากระถางไว้ กำลังออกพี่น้องตุปูติปีอยู่
โอ้เอามือนั้นว่ามันเป็นสิบพุ่นเด้อ เอายังเอาไปเฮ็ดใส่ถุงไว้ น่าจะผู้ใดอยากเอาไปต้มไปหนึ่งว่าซั่น
อันนี้เห็นว่าเป็นหนองน้ำเป็นห้วย
บัว
สาธารณะ
บัวกำลังเกิด
น่าจะคล้องนี่ล่ะพี่น้อง ใส่บัว
เด้
บัวหยัง
บัวแดง
โอ้บัวแดง
นี่กำลังเกิดเด้
หน้าแดงตายบ่
หน้าแดงบัว
อืม
บางบางปีกายมันเต็มต้นนี่ ยุ่งแล้ว
อันนี้แม่นหนองน้ำ ขึ้นมาเทิงๆอันที่ยายถ่ายเขาให้เบิ่งนั่น อันนี้แม่นเขา
เอาไปขายแต่ละ
อันนี้
ขายละสิบบาทเนาะ
นี่ล่ะพี่น้องที่ว่าอันเพิ่นเอาหน้ายายเป็นห้วยนี่ล่ะเพิ่นมีเรื่องมีราวกันบ่ทันแล้วยายสิไปเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเกินยังค่อยมาใหม่ ยายข้างสิล่ะ นี่ขึ้นมาเทิงนี่ที่ว่ารีวิวให้เบิ่งเขาเห็นบ่ หน้ายายติดห้วย บักเขียบก็ได้เด้เนาะ บักเขียบก็รักเป็นอยู่เฮียนอยู่เห็นอยู่หน่วยหนึ่ง อันนี้คิงไอ้ยังก็คิงใส่ลาบปลาแม่งามงามเนาะ งามงาม อุ้ยสะอ่อนเขาให้คุ้นจุกโกอยู่พุ่น โอ้อันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้
อยู่พุ่นมูละโลอยู่พุ่น
อันนี้อ้ายเพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ไว้อัดหน่อไม้ไว้อยู่นะนี่เห็นบ่
สิบกว่าถุงอยู่พุ่นมูถุงละโล
อัดไว้รวด
มูนี่เครื่องโลเครื่องโล
พุ่นอ่ะ หน้าหน่อไม้เนาะพี่น้อง
เอาไว้ในนี้
ถุง ถุงละเท่าไรก็
นี่ มูละโล
นี่ออกมานี่ก็แม่นให้เขาลงไปหันก็แม่นให้น้อง เบ้ยเขางามเนาะปีนี้แม่ พอใจบ่ไฟล่ะ
พอใจตัวเนาะเห็นหรอเป็นมีไทยยังดีใจเนาะ
<laughs> สุเทียตะแลงตะแลงอยู่เตะ
อืม
สุเทียมันแรงบ่
บ่ บ่แรง
อืม
แต่ยังแต่เป็นเขาว่าน
เฮ็ดแต่หลายปีเฮาก็สิมาฮู้สูตร
มันยังตีมันหยาหลายเขาว่าน
<laughs> สุเทียเพิ่นว่าน่ะแม่พี่น้อง บ่ได้เรียงเพิ่นว่าดำบ่อยู่ว่าซั่นค่อยดีบ่
ถ้าพอที่แม่เป็นกัน
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่ อืม วันที่เจ็ด เจ็ดสิงหาเด้อมื้อนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เห็นไปป่าบ้านเกี่ยว
ใช่
ผู้ล่ะอึ้งตึงอยู่พุ่น
โอ้สิพาไปเบิ่งป่ามันแก้วพี่น้องพูนป่าบักม่วงเด้ออีหยังก็ไปละ
ผู้ล่ะ ไปผู้ไปไปเรื่อย
พระอีเลือดพุ่นเบิ่ง หลายหลาย ยายสะออนเขาพี่น้องเบิ่งยายสิพาพวก มาตัวนี้เฮาดีดีเบิ่ง พวก โอ้ยมันกัดบ่ อืม แม่นบ่บุ แม่นบ่ <laughs> อืม ยายสิพาขึ้นไปเบิ่งมันแก้ว
ตัวนี้
ติตาถิ่มมันขึ้นไหม
บ่เอา
อันนี้เพิ่นปลูกตะไคร้พี่น้องเบิ่ง อ้ายเราปลูกตะไคร้ โอ้มันไปทางผิดเตะ โอ้
เมื่อกูให้มันลงหันได้แล้ว มันเกิดผู้เดียวกูต้น เดียวไว้มันเป็นเงินนี่
อืม อันนี้ปลูกมันดินทรายน้ำเสาะ
น้ำสะลงมาหน่อย
น้ำเสาะลงมา อุ้ยตะไคร้ได้หลายกออยู่เด้อ
ถ้าเดี๋ยวมาอยู่อยู่เขาจะมาอยู่สองสอบอยู่
อืม อืม
เอาไปปลูกไว้แล้วกันว่า ปลูกไว้ยังทันละ
เขาก็น้องมาคือบ่อั่น เขาล้างล้างอันนี้อันนี้มันแก้วเลยมันแก้วญี่ปุ่นนะคะ
มาเบิ่งแปลงทั้งสี่
อืมมันแก้วญี่ปุ่น อืม
งาม
โอ้กล้วย โอ้ปีนี้คือจัดสรรดีแท้ อืม มันแก้วญี่ปุ่น หัวหวานๆนั่นล่ะ มีทุกสีพี่น้องสิบสามเพิ่นเพิ่นว่ามันแม่นบ่สิบสามสายพันธุ์
จักแล้ว
แม่นมีทุกสีทุกอันนี้เด้
เนี่ยนะ
เออ
นี่แหละ
สิบสามสายพันธุ์ว่าจั่งซี้เนี่ย
ไทยว่าเบิดไปเบิดไปว่าซั่นเบิดแล้วว่าซั่นโอ้ได้หลายดอกละว่าซั่น
อู้หลายอีหลีล่ะ
มันนอนแพก่อนเฮาจะปลูกเบิดเด้อว่าซั่นปลูกลงให้หน้า หมู่บวกกันกำลังหยอนยางอยู่เลย
อืม พูดแล้วพี่น้องป้าม่วงที่มานั่น
ต้นเป็นหมาก
อันนี้มัน อันนี้สิปลูกหยังนั่นบักพริก
เนี่ย ปลูกบักเขียบักพริกครึ่งคนคือกันเราขึ้นมาเราก็สิมาปลูกแล้ว
อ๋อ ปลูกบักเขือสิบ่ดีนี่มันมีมันงามเลยเพราะว่าน้ำมันไหลลงมามันมีแต่ปุ๋ย
ปลูกบักเขียกะฮอดสอง ฮอดสองร้อยต้นน่ะมันเก็บบ่ทันดอก
อืมป้าแดอำทำพี่น้องเบิ่งสีม่วงค่ะ <laughs> สีม่วงสีม่วงเบิ่ง มันแก้วกำลังงามทางพุ่นอันนี้งามแล้ว อันนี้มันเป็นหยังคืองามไว้แท้จะปลูกก้อนหน้านี้
เอามือเอามากก็มาปลูกเลยเด้อ
โอ้อันนี้จะไปเอาที่หลัง
เออ
โอ้คำใสมาแล้ว <laughs> คำใสมาแล้วพอพี่ใส
อ่า
แล้วมาเลี้ยงงัว โอ้ยสะออนเข่าปีนี้แม่เบิ่งบักบวบพี่น้องเพิ่นเด้อเอาไปผัดใส่ไข่
พูดน่ะขึ้นไปกำลังหน่อยย้ำยางมันเขาตัวเป็นหมาก
พวก ปาดโธ่
มันเขาตัวเป็นหมาก
อืมเพิ่นว่าเฮาก็เป็นหมาก อันนี้บักแตงหยัง
แกงไทย
โอ้
ว่าสิขึ้นมาเฮ็ดมื้อนี้ละว่าสิมาเฮ็ดหลักเฮ็ดหยังมื้อนี้
เห็นเป็นห่างๆสิแม่พี่น้อง ดกๆเด้ พุ่นน่ะ
พูดล่ะเบิ่ง
บักบวบมันดกแหม
มึงบ่เอาไปกินติ
บ่
พูดล่ะ เพิ่นสั่งอยู่สั่งหลายคนอยู่นี่
ว่ามันสิแก่คือบ่เอาไปยามเช้า
มันข่อยจังดี
ปาดเบิ่ง
สั่ง
<laughs> นี่แหมมันสิแก่แหมคือบ่เอาไปขาย
ท่านได้แก่ดอก
ฮะ
ท่านได้แก่เป็นสองมื้อกันได้แก่ มันยังหน่วยหน่อยอยู่
เต้ เต้พุ่นน่ะ
ยังหน่วยหน่อยอยู่ปีกายมีแต่
อันข่อยลองสิแม่แท้เราก็เบิ่งเด้ YouTube หอมไหม เอ้ยหอม หอมแม่พี่น้องแกงใส่หน่อไม้ได้บ่
ได้ตัว
ฮะ
ได้ตัว
เตี้ยเอาอันเด็ดให้ข่อยในซั่น
ลูกเราแกงแค่น้องใหม่ตัว
เตี้ยมันคือหอม
เอามาก็งาม
ฮะ <laughs> พี่จะเอาแนวมันติหน่วยนี่
มีสองหน่วยตัวกันนี่
ป๊าดพี่น้อง ปลูกเล่นๆทิ่มๆมือซื้อแม่เบิ่ง
โอ้ยของตัวมาเอาข้างขึ้นต้นต้นมันก็เลยเป็นหมากเลย
โอ้แต่กี้เราบ่เราดำนาเราบ่มีเวลาเบิ่ง
มันน่าอยู่มันมีเวลาเบิ่ง
เอามันคืองามแต่ไผล่ะ
ฮัลโหล
ฮะ
มันงามอยู่เป็นไงมัน
เฮ็ดให้เป็นจั่งซี้ดกๆแม่พี่น้อง
เนี่ยมันบ่หกเด้เนี่ย
อืม
บ่หยังบ่ตี
แล้วหวานบ่ดกพุ่นน่ะ
บ่หกเก็บเท่าละเท่าละสามถุงปุ๋ยสี่ถุงปุ๋ยสองอันเนี่ย
ป๊า ด ป๊าด
เก็บปีก้อนเนี่ย
เบิ่งกำลังงามนี่ นี่เอาอ่อนๆแหม
เอาอ่อนๆเด็
เออ
โอ้ยมันบ่เสียบ
ติ
มันสูมานี่ได้
ป๊าดที่ตัวมันบ่งามปะนะ
มันบ่งาม
มันดกมันคือดกแท้ บัดนี้ข้างอันนี้บ่ได้เจ้าเสียใส่หยังบัดนี้
เอานั่นนี่สองแถวมึงเลย
ใส่อีหยัง
ท่านนี่เห็ดข้างเลย
อีหยัง
บักบวบเลย
อันนี้คือกัน
เออ
ปะโถเป็นรุ่นๆเด้อพี่น้อง
พี่เด้แถวหนึ่งแม่
พวกหน่วยน้อยๆใส่
พี่แถวหนึ่งเอา
โอ้ ปาดเบิ่งเอาไปแกงใส่หน่อไม้ยายว่าสิใส่บาตร
มันหวานตัว มันหวานตัว
ใส่บาตรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่มื้อเช้า
แกงใส่หน่อไม้มันหวานหวานตัวกับแกงใส่หน่อไม้นั่นละ
ปาด ผู้น่ะย่อยย้ำยางอยู่
คุณดิ
ผู้น่ะ ปาดโธ่เบิ่งบักเขียวดำใหญ่ <laughs> อันนี้เอาแนวมันติ
มันแก่เราก็ได้เอาแนวเลย
โอ้
มันสั่นซื่อๆดอกกลางมัน
ปาดเบิ่งบักท่านนี่ยังก็ไปละ
บักท่านยังบ่หน่วยไง
อันบักท่านนี่ยังบักท่านแอปเปิล
สมัยเปิ้นนั่นละ
<laughs> พี่น้องเอ้ยสะออนบักบวบสะออนเขา ห้องก็ออกมาเบิ่ง กิบหญ้าแต่ก็คุ้มเด้อเบิ่ง พี่น้องกระท่อนอันเนี้ยกระท่อนปุยฝ้ายยักษ์ ยักษ์กี่ดีลูกละโลก็ว่าไรเนี่ยเบิ่งใบมันสังเกตเบิ่งใบมัน สี่ปีแล้วว่าท่านเป็นอันนี้ยังก็เป็นหมากอยู่
เอาวะ
บ่อันนี้ต้นมะกอกพี่น้องเบิ่ง นี่มะกอกมะกอกมะกอก
กากซากอยู่ต้นคุณยังยางอยู่ ร่วมต่ำ
นี่มันต้นบักม่วงสูงข้างล่างสิแม่นนี่ยังก็ ขิง
กระชายกระชาย
กระชายขิง
ครับปักยีเลือดเพื่อคุณจะใบทอฟ้ามือ
ปลาอีเลิดเป็นป่าอยู่อันนี้สิแม่นหมักต้นติ
บักเออแมนบักต้นบักแนบบักแป้งไป
อันพุ่นน่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยมาบ้านแล้วพวกเบิ่งระว่างอันนี้ยังก็
ไม่
ไม้ไผ่แหม่เบิ่ง แล้วปลูกเป็นนี่เนี่ยอันรุ่นนี้เบิดอันนี้รุ่นนี้สิขึ้นไหมนี่ บักบวบระว่างไม้ไผ่ไว้ อันนี้สิแม่นหมากนี่ยังก็หมักต้น
แมน
ฮะ
แมนบักแป้งบักต้นไปบักแนบ
หมักแฟงหมักต้นพวก
นี่หมดละ บักแนบบักแป้งบักต้น
โอ้ยเป็นดินทรายแม่พี่น้อง มาแล้วก็บ่อยากไปเนาะ ก็ต้องไป พวกขิงขิงติ อันนี้อัน
เจียว
กระเจียว อันนี้ขิงเคี่ยระวังเคี่ยแล้วนี่มาถอน
บ่ท่านเลยมั้ย
ขิงกระชาย
ท่านยายสิมายายอีกอยู่พูดแล้วมันติดแล้ว
ขิงกระชายปาดไปเลือดยายไปเบิดรดอันนี้เจ้ายายตีนี่
เออ
เจ้ามาแต่ไส
ซื้อบักถ้ำ
เนี่ย
ซื้อบักถ้ำสี่สิบบาท
ซื้อแต่เหิง
สี่ปีไก่
โอ้เพี่ยายมาหอดพี่โรด
ที่ยายอยู่ยังมาทีวีเด้
อันนี้เป็นหุ่มบักม่วงพี่น้องนี่
พวกนี้เตรียมหมดต้นเลยเนี่ย
เห็นบ่บักม่วงอันนี้ใส่บักม่วงหน่อย
อันนี้
เนี่ยต้นเนี่ย สันปั๊มมาเนี่ยมันบ่แม่นเป็นทา ทาเอาไว้อันนี้
นะ
ถ้าปั๊มบักม่วงแล้วมันบ่เป็นทา
อืม
เอาคือเป็นดอกไฟล่ะข้อยบ่เคยเห็นดอกขิงแหม่
เอาตัวอ่างสัน
ฮะเนี่ยดอกขิงมันคืองามแท้
งาม
ฮะมันหอมบ่ยายดมเบิ่งเกิน
หอมตัวเนาะ
ฮะ
ก็คือหัวมันตัวเนาะ
เอา พี่น้องเคยเห็นดอกขิงบ่ ปาดหอม ปืดไปอีเลิศ <laughs> พี่น้องยายพามาหน้า
พักยีเลือดเนี่ยป้ามัน ป้าพักยีเลือด
ปืดปาดปืดปาดอยู่
ป้า อยู่เดือดนั่น
คือบ่มีเวลาลกติหญ้าจั่งซี้
ไปท่านเด็กเออตั้งแต่ป้าห่วงกับท่านเด็กเขาไป
อืม ปาดอันนี้ไผอีเลิศ
ท่านเด็กเขาไปมันจะใบไงมันเก็บไปกินไปยัง
ว่าเฮียนก็ได้ พู้นน่ะไผอีเลิศพี่น้อง
ผู้ใดก็มาเอาตั้งนี้แต่เขาบอกอีหม
ไผอีเลิศไผอีเลิศ
เนี่ยมันสีเป็นเขี้ยไปแบบนี้เด้
ปาดหน่อไม้ตินั่น
เออนั่นน่ะน้องใหม่เพิ่นนั่นน่ะมันบ่ได้
คือบ่สับ
เดี๋ยว วัวไปไงครับ
ปาดพู้นน่ะหน่อไม้บักแดงมันบ่สับมีแต่หน่อใหญ่ๆ
งอใหญ่เป็นยังมันบ่หลาย
ฮะ
มันบ่หลายของมัน
อืม ปาดไผอีเลิศเป็นเขี้ยพี่น้อง นี่ล่ะหม้องนี่ล่ะมันเหมาะเจาะกับอันไผอีเลิศกับกระชาย
ที่แรกว่าห่วย
อืม
กูสิไปกูจะกินให้หยังทีกูก็มีตัวว่าซั่น
พู้นน่ะเบิ่งไผอีเลิศ ป้าไผอีเลิศพี่น้อง
กูปลูกไว้ก็บ่ดีเด้อว่าซั่น
เนี่ยมาโลกโลดเนี่ยหญ้าเห็นบ่หญ้าเนี่ยมาโลกปาดไผอีเลิศมางามแต่เหลี่ยมใบยุบๆอยู่
แต่ใบใหญ่นี่
พู้นน่ะ มีผู้ใดไปตลาดคือบ่ให้ให้ฝากเพิ่นไปขาย
โอ้ยเอาไปนี่แล้วปลูกเบิ่งให้มันงามซื่อๆ
ปื๊ด
ปลูกให้มันงามปลูกเบิ่งซื่อๆนี่ละ
จั่งซั้นบ่ต้องหานออก
ปลูกไว้ซื่อๆเนี่ยปลูกเบิ่งซื่อๆนี่มันเป็นให้มันงามมันมันไปซื่อๆ
ปาด นี่ล่ะมันเป็นแหล่งเป็นแหล่งที่แบบว่ามันมันมักจั่งซี้แหม
ไอ้เลือดกำลังสิเหรอ
กับอันกระชาย
เออ
เพิ่นมักจั่งซี้ โอ้ยเนาะ
นี่ไทยว่าเจ้าเจ้าพาไปยายก็ใช่เลยเขาสิมายายเอากูรักยายก่อนเนาะ
ว่า ใส่ เจ้าของก็ยาย
นะ
เอาอยู่นี่ยาย
เออ
โอ้
พี่ได้แม่นหมดต้นนี่
ก็ยายตัวยามฝนตกดินใส่
พี่แม่มีแต่กอยนี่ตัว
โอ้เจ้าเอางัดออกมายายเลย
งัดออกไปยายคนนี้
โอ้
ไปใส่เห็ด โลกขวดใบไผ่มาใส่ยังกูสิโตปีไก่
โอ้
สั้นๆน่ะมันงามกว่านี้
ป้าเบิ่งหน่อไม้หน่อนี้พี่น้อง อันนี้เฮาพี่น้อง เฮาพี่น้องกันดอกว่าเบิ่ง พวกปื๊ดหน่อไม้ <laughs> เพียงพี่น้องกำลังจอเห็นห่างๆกำลังจอเพิ่นเพิ่นเบิ่งเบิ่ง
มื้อนี้วันที่เจ็ดตัว มื้อนี้วันพุธเด้อ
หั่น เบิ่งเพิ่นเป็นดอกเป็นหน่วยทุกก่อเลยเด้เห็นบ่ นี่เพิ่นดกดกบวบ เป็นหน่วยทุกขอเลยแหม โอ้ยยุงกัดได้
ให้อืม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 
สะออนมันแก้วเห็นบ่มันแก้ว งามเนาะพี่น้อง
เออมันก็กิน
กำลังงาม มันเป็นดินทรายแหม
กินแล้วกินแล้ว
มันเป็นดินทราย
โอ้ยมื้อนี้ เปลี่ยนเมนูเลยว่าทอดไข่กับปิ้งเนี่ยให้ตัว
เพิ่นบอกกับเมียเพิ่นเมียเพิ่นโทรมา
อืม เออ
เมียเพิ่น ไปซอยงานอยู่กรุงเทพ ซอยงานลูกชายอยู่กรุงเทพ ปาดเบิ่งมันแก้วอันนั้นสีดำขาวก่ำ
นี่ไทยดีใจหลายสิได้แนวมันโอ้ยก็บ่ถิ่มเลยว่าซั่น
สีม่วง อันนี้ อืม
ไปเที่ยวลงแห่นาไปไปดำแม่นให้แห่นาพุ่นแหล้วว่าซั่น
อืม
น้ำเห็ดหน้าเฮาก็เดือออกมาไว้คือเก่า
อันนี้แม่นอันอิหยังเกาะตะไคร้ ตะไคร้ ตะไคร้
โลละสิบบาทนะ
ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอาข้าวงามมาให้เบิ่งออกมาเอาหน่อไม้
เนี่ยกูสะออนหยังมาจีทุกปีมันบ่ได้เข้าให้นี่มันเป็นเอียด
อืม อืม
บัดปีนี้มันจังสมางามแท้
นี่นี่เบิ่ง ได้หน่อไม้ไปแกงแล้วสิเอาไปแกงใส่บาตรนำนี่เอาบักบวบใส่
ปานบางๆซะแล้ว
พาพี่น้องมาชมวิว อยู่หน้าพี่น้องมื้อนี้
ตำเขาเบียร์ใส่จักหน้อยซะแล้วบานนี้ห้วย
อือ จักน้อยก็ไปพ้อกันอยู่ป่าเห็ด ฝรั่งเศสสิไปเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย